มีผัวดีคือบุญวาสนา แต่ว่าดีของเฮาสิเปรียบเทียบดีของคนอื่นบ่ได้เด้อ บางคนเขาบอกว่าผัวดี ผัวต้องรักเมีย ทำให้เมียทุกอย่าง รักครอบครัวเมีย ส่งเงินให้เมียนำนะ อันนั้นคือส่วนของบางคน บางคนว่า โอ้ย แค่ผัวบ่ให้จ่ายค่าบ้าน บ่ให้หารช่วยเหลือไอ้เรื่องในชีวิต แค่นี้ก็สุดยอดแล้ว บางคนก็บอกว่า โอ้ย ผัวปล่อยให้ไปเฮ็ดงาน นี่ก็เป็นอิสระ มีเงินเพิ่มเติมนะคะ เพราะฉะนั้น ความดีของแต่ละคนวัดกันบ่ได้เด้ อยู่ที่เฮาเลือกและเฮาพอใจ ผัวยายจ๋าก็ดีเด้ ให้เฮ็ดงานให้หาเงินเอง <laughs> ให้อยู่อย่างเป็นอิสระ เงินเจ้าของใช้เองได้สบายใจ อยู่นี่เขาก็รับผิดชอบทุกอย่าง เห็นบ่ นี่ก็คือความพอใจของเฮา ถึงได้เรียกว่าผัวดี ผัวเข้าใจนะ ผัวดูแลยามเจ็บป่วย ก็ดีสำหรับเฮาแล้ว แต่ถ้าไปเปรียบว่า โอ้ย ผัวดีต้องผัวรวย ผัวให้เงินใช้ ผัวบ่ให้เฮ็ดงาน ผัวส่งครอบครัวนะ มีรถคันใหญ่ มีบ้านหลังหรู ว้าย อันนั้นค่อยบ่ได้เด้อนะ อย่าสุไปวัดกัน ดีไผดีมัน ผัวไผผัวมัน วาสนาไผวาสนามันเด้อพี่น้อง ดีสำหรับเฮาก็พอแล้ว โชคดีก็แตกต่างเนาะ